วันนี้มาเชฟหมาครับ <laughs> ครัวมาหมา
คือเอามาครับวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ไข่เจียวครับ
อ๋อเว้ยกูถ่ายตั้งแต่คลิปเมื่อกี้เอาเมื่อกี้นี่มึงทำไข่ตกไอ้สัตว์เอาไปทำใหม่ครับคลิปนี้ทำใหม่
อุบัติเหตุนิดนึงครับข้อมันล็อก
วันนี้
นี่ทำไข่เจียวบ้านๆครับ
อ่าครับ ตอกไข่นี้ตอกยังไงครับเนี่ย
ง่ายๆหามุมโต๊ะครับที่แข็งตอกให้แบบนี้ครับร้าวแค่นี้พอ
อ๋อ อ๋อ
แกะไปเลยครับ
โอ้โห
หรือว่าอีกอย่างครับตอกเบาๆครับ กำลงไปเลยครับ
โอ้โหโอ้อย่างนี้มันจะทำให้ไข่แบบว่า
ผมไม่ได้กินครับ
เหมือนเราไม่ต้องมาตีทีหลังใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับมันอันนี้ไปเลยครับ
โอ้
แล้ว
เดี๋ยวนี่
ไอ้เหี้ยเละเทะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ ไข่เป็นอย่างนี้ครับ
ไม่ต้องตีทีหลังครับมันจะไวในการตีครับล้างมือให้สะอาดนะครับทำอะไร
อ๋อ อาจจะตีอีกนิดหน่อยแต่ว่า
ไม่ต้องตีครับ
อ๋อไม่ตีเลยแล้วนี่ไข่เจียวเขามาทำกันอย่างเงี้ยครับ
ไม่ตี นี่ครับ
โอ้
เฮ้ย มันจะมากกว่าเมื่อกี้เหรอมะ
ไม่เป็นไร
คนกินว่าไงครับคนกิน คนกิน
สะอาดมือล้างมือแล้ว
ไอ้เหี้ย พอเถอะ
กูเสียดายฟองเมื่อกี้ไปเฮีย
ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่คือการปรุงครับ
อร่อยด้วยเมื่อกี้
อุ๊ยเหี้ยใส่ไปเยอะจัดอะ
ไม่เยอะไม่เค็มเลย
อ่ะใส่อะไรบ้างครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไอครับ
กะยังไงครับเชฟกะยังไงครับ
อ๋อโอ้
สะบัดข้อครับ
อ๋อ
กึก
เหมือนว่าวเหมือนเราว่าวครับ
อะไรว่า <laughs> อยู่บ้านอยู่บ้านกะว่าสะบัดจนชินแล้วอะ
เหี้ย มึงเอาไอ้นั่นเอาช้อนมาคนดิ
กินกันส่งเถอะไอ้เหี้ย มันหาติดไฟดิดำติดไฟดิ
โอ้
บอกทอดไข่ได้เลย
คนกินติดไฟไม่เป็นครับกูติดให้เฮียอุ้ยเฮีย
เดี๋ยวไปเลยครับ
แล้วกูทอดกูได้กินแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึง
พอครับพอครับ
ว่าลงแค่คลิปแรกคลิปเดียวดีกว่าไหม
หลุดนะ